หลายคนพูดว่าไม่มีทางหรอกที่จะทำให้เซลล์ทำงานได้ดีขึ้น จากการติดอะไรสักอย่างลงไป ให้ใช้เทคโนโลยีที่ติดบนผิวหนังแบบนี้หรอ ไม่มีทางหรอก แต่พวกเขาไม่รู้จักนักประดิษฐ์คนนี้เดวิด ชมิชผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการของ LifeWave ที่คิดค้นผลงานที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เดวิดมุ่งมั่นพัฒนาในเรื่องของพลังงานธรรมชาติของเซลล์มนุษย์ โดยไม่ต้องใช้ยาหรือสารกระตุ้น ซึ่งนำไปสู่การเปิดตัวของ LifeWave ในช่วงต้นปี 2000 ภารกิจของเขาน่ะเหรอ ก็คือแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับชาวโลก เพื่อให้พวกเขามีสุขภาพดียิ่งขึ้น ทั้งยังมีเรื่องของความแข็งแกร่ง ความงาม และการมีอายุยืนยาว โดยไม่ต้องพึ่งยา โอกาสครั้งสำคัญเกิดขึ้นในปี 2004 ในระหว่างการแข่งขันรอบคัดตัวนักกีฬาโอลิมปิกสหรัฐ เมื่อเหล่านักว่ายน้ำฝีมือฉกาจในการคุมทีมของ NCAA และริชาร์ดควิกตัวแทนจาก LifeWave ต่างทำสถิติสูงสุดตลอดกาลหลังจากใช้ Energy Enhancer ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกของ LifeWave ข่าวนี้แพร่ออกไปทว่าก็ตามมาด้วยความสงสัยและการต่อต้าน ซึ่ง LifeWave ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราใช้เทคโนโลยีที่ปลอดภัยโดยไม่ต้องใช้ยา คลื่นความสนใจถาโถมเข้าใส่ทันที ทั้งจากนักกีฬามืออาชีพเหล่าเทรนเนอร์ แพทย์ นักวิทยาศาสตร์ และประชาชนทั่วไป พวกเขาพบว่าหลายสิ่งหลายอย่างรู้สึกดีขึ้นได้ ด้วยแค่แผ่นกดจุด LifeWave เช่นมีกำลังมากขึ้น แข็งแกร่งขึ้น กระฉับกระเฉงขึ้น แต่เดวิดไม่ได้หยุดแค่นั้น เขานิยามคำว่าวิทยาศาสตร์ใหม่ ด้วยการคิดค้นแนวทางใหม่ๆ เพื่อบรรเทาความรู้สึกเจ็บปวด เพื่อการนอนหลับที่ดีขึ้น เพื่อบรรเทาความรู้สึกเครียด และอีกมากมาย โดยไม่ต้องใช้ยา ข่าวระดับชาติ บทสัมภาษณ์ หุ้นส่วนจากเหล่าคนดัง คือสิ่งที่ตามมา คนในประเทศอื่นได้ยินเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ LifeWave และกระแสตอบรับจากนานาประเทศได้เริ่มขึ้น หลังจากนั้นเมื่อคุณรู้สึกดี คุณก็จะแสดงความรู้สึกนั้นออกมา ไม่ว่าจะเป็นในภาษาใดก็ตาม แล้วมันก็เกิดขึ้น คุณเคยได้ยินเรื่องทฤษฎี Big Bang หรือเปล่า แต่ Big Bang ของ LifeWave ไม่มีทฤษฎี และมันได้เปลี่ยนทุกสรรพสิ่ง การเปลี่ยนแปลงเริ่มขึ้นในฤดูร้อนปี 2018 ในเรื่องการเติบโตของเทคโนโลยีการรักษาพยาบาล ที่ผู้คนต่างรับรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่า สิ่งนี้มีความสำคัญมากในการฟื้นฟูร่างกายของมนุษย์ จนกลายเป็นเรื่องที่พาดหัวข่าวในทั่วโลก แต่เป็นเวลามากกว่า 10 ปีแล้วที่ทางเดวิด ชมิชได้เริ่มทำงานวิจัยกระบวนการมีอายุขัยของร่างกาย เขามุ่งเน้นไปที่ความเป็นไปได้ในการที่จะทำให้เซลล์ที่มีอยู่ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจากนั้นเขาหันมาคิดหาวิธีใช้เทคโนโลยีเฉพาะของ LifeWave เพื่อยกระดับคุณภาพของ Copper Peptide ในร่างกาย ที่พิสูจน์มาแล้ว ผ่านงานวิจัยเบื้องหลังนานนับ 10 ปี เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสมดุลขึ้นอีกครั้ง โดยไม่ต้องใช้วิธีการฉีดเข้าไปในร่างกาย และประวัติศาสตร์ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ X39 ได้ถือกำเนิดขึ้น